สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงนันทรัตน์ สุคนธเกษรนะคะ วันเราเรียนอยู่ที่ คิงแมทส์ สาขาระยอง วันนี้จะมานำเสนอโจทย์ในหนังสือปัญหาต้องรู้ ระดับสายชั้นป .3 หน้า 51 ข้อ 3 นะคะ โจทย์ก็มีดังนี้นะคะ เรียงบัตรสี่เหลี่ยมจัตุรัสติดกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่แนวนอน มีบัตรวางเรียงมากกว่าแนวตั้ง2ใบ ถ้าบัตรทั้งหมดมี 120 ใบ จงหาจำนวนบัตรที่เรียงรอบรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เราจะมาดูการแก้โจทย์ปัญหากันค่ะ เราจะกำหนดให้รูปสี่เหลี่ยมแนวนอนเท่ากับวงกลม และกำหนดให้รูปสี่เหลี่ยมแนวตั้งเท่ากับสามเหลี่ยมค่ะ เรานะคะจะนำวงกลมค่ะลบกับคูณนะคะสามเหลี่ยมเท่ากับ120วงกลมลบกับสามเหลี่ยมเท่ากับ2ค่ะ จะได้วงกลมเท่ากับ12สามเหลี่ยมเท่ากับ10ค่ะ แล้วก็นะคะ ดังนั้นค่ะ ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมแนวนอนเท่ากับ12ค่ะ สี่เหลี่ยมแนวตั้งเท่ากับ10ค่ะ จากนั้นนะคะจำนวนบัตรที่เรียงรอบรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะวงเล็บใหญ่นะคะแล้วก็วงเล็บเล็กนะคะ12นะคะบวกกับ10ค่ะวงเล็บเล็กนะคะลบกับ2ค่ะแล้วก็วงเล็บใหญ่ครอบค่ะคูณกับ2ค่ะเท่ากับ40ใบนะคะตอบค่ะ ตอบเท่ากับ 40 ใบค่ะ ขอบคุณค่ะ